สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง The Language of the Universe กันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นเช่นเคยค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ยังคงติดตามรับชมรับฟังกันอยู่ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับทุกท่านที่กำลังจะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปในอนาคตนะคะ สำหรับในวันนี้ค่ะ หัวข้อที่บีจะมาแบ่งปันมาแชร์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ 12 สัญญาณนะที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยกำลังได้รับการเรียกทางจิตวิญญาณนะคะ ทีนี้การเรียกทางจิตวิญญาณคืออะไรนะ คุณรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายหรือทิศทางที่ชัดเจนในช่วงนี้หรือไม่นะคะ ที่ถูกดึงดูดนะคะไปสู่จุดมุ่งหมายที่สูงขึ้นนะคะ บทความในวันนี้ค่ะ ก็เอามาจาก การเขียนของคุณแคทเธอรีน วินเซนต์นะคะ จากเว็บไซต์ spiritualinsight.info นะคะ เขาบอกว่าคุณรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายหรือทิศทางที่ชัดเจนในช่วงนี้หรือไม่นะคะ เราถูกดึงดูดไปสู่จุดมุ่งหมายที่สูงขึ้น ภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่า หรือ ชะตากรรมที่ไม่รู้จักหรือเปล่าค่ะ หากสิ่งเหล่านี้สะท้อนน่ะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ แสดงว่ามีแนวโน้มสูงนะคะ ที่คุณกำลังได้รับการเรียกทางจิตวิญญาณนะคะ นี่อาจเป็นช่วงเวลานะแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะในชีวิตของคุณน่ะ แต่ก็อาจสร้างความสับสนและ ความรู้สึกที่มันล้นหลามได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ทางเขาก็ได้รวบรวมค่ะ สัญญาณทั่วไป 12 ประการนะคะที่บ่งชี้ค่ะว่าเรานี่อาจได้รับการเรียกทางจิตวิญญาณนะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางความฝันนะคะ ความบังเอิญหรือการตระหนักรู้โดยกระทันหันเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตของตนเองค่ะ เขาบอกว่าให้จงใส่ใจนะคะ สัญญาณเหล่านี้แล้วก็ก้าวเดินต่อไปนะคะ การเรียกร้องทางจิตวิญญาณนะคะ คือการตระหนักนะคะ ลึกๆค่ะว่าคุณถูกกำหนดให้ทำอะไรบางสิ่งในชีวิตของคุณนะคะ เป็นการกระตุ้นนะคะจากจิตวิญญาณของคุณว่า ชีวิตยังมีอะไรมากมายนะคะ ที่คุณกำลังเผชิญอยู่อะค่ะ การเรียกร้องทางจิตวิญญาณอาจมาในรูปแบบของ การกระตุ้นอย่างอ่อนโยนนะ หรือแรงกระตุ้นที่ไม่อาจปฏิเสธได้นะ อาจเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องว่า เอ๊ะ มีบางสิ่งบางอย่างมันขาดหายไปจาก ชีวิตของเราหรือเปล่า หรือเป็นการรับรู้ที่ลึกซึ้งทันใดว่า เอ๊ะ คุณถูกกำหนดให้ทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่ มันแตกต่างออกไปอะไรประมาณนี้นะคะ หลายคนชีวิตสมบูรณ์พร้อมนะคะ แต่ รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปเนี่ย คือการ อาจจะเป็นทรายก็ได้ค่ะว่าคุณกำลังถูกเรียกร้องให้ทำอะไรบางอย่างทางจิตวิญญาณหรือไม่นะคะ ทีนี้เรามาลองสังเกตกันดูค่ะ หากคุณกำลังได้รับการเรียกค่ะเรียกทางจิตวิญญาณ สิ่งสำคัญคือต้องใช้เวลาไตร่ตรองนะคะ ว่าคุณได้รับเรียกให้ทำอะไรนะ ซึ่งอาจต้องใช้การสำรวจนิดนึงนะสังเกตนิดนึง สังเกตจิตวิญญาณและสำรวจตนเองนะคะ เมื่อคุณมีความชัดเจนในอาชีพนะทางจิตวิญญาณของคุณแล้วอ่ะการดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อทำให้อาชีพนั้นเป็นจริงอ่ะ มีความสำคัญนะคะ อาชีพทางจิตวิญญาณสามารถเป็นแรงผลักดันนะคะและตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทรงพลังสำหรับการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในชีวิตของคุณได้นะคะไม่ว่าคุณจะมีอาชีพทางจิตวิญญาณอะไรนะคะ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ก็คือ คุณกำลังถูกเรียกเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง จงทำตาม เสียงภายในนะหรือสัญชาตญาณของคุณนะคะและเชื่อมั่นว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนั่นเอง ทีนี้เรามาสู่ประเภทแล้วกันนะประเภทของการเรียกทางจิตวิญญาณมีอะไรบ้างนะคะ การเรียกทางจิตวิญญาณนะมีหลายประเภทนะคะแต่ละประเภทเนี่ยก็มีจุดประสงค์เฉพาะของตัวเองค่ะ ต่อไปนี้เป็นประเภทที่พบบ่อยที่สุดนะคะ มาสู่ข้อแรกเลยแล้วกันค่ะ ข้อที่1การเรียกร้องให้บริการคือทำอะไรบางอย่าง การเรียกร้องประเภทนี้มาเกี่ยวข้องกับความปรารถนานะคะที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง อาจเกี่ยวข้องกับการทำงานกับคนป่วยนะคะคนยากจนหรือกลุ่มอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือนั่นเองค่ะ มาสู่ข้อที่2การเรียกร้องทางศาสนา โดยทั่วไปแล้วค่ะเกี่ยวข้องกับความปรารถนาที่จะเผยแพร่ข้อความแห่งศรัทธาของตนเอง และช่วยเหลือผู้อื่นให้พบเส้นทางสู่จิตวิญญาณของตนเอง อาจเกี่ยวข้องกับการทำงานที่เป็นมิชชันนารีหรือนักบวชอะไรประมาณนี้นะคะ มาสู่ข้อที่3การเรียกร้อง ความคิดสร้างสรรค์นะคะการแสดงออกในลักษณะนี้มักแสดงออกมาเป็นความปรารถนาที่จะ แสดงออกถึงตัวตนอย่างสร้างสรรค์นะคะไม่ว่าจะเป็นผลงาน ผ่านทางผลงานศิลปะ ดนตรีการเขียนหรือช่องทางอื่นๆค่ะเป้าหมายมักจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นและ นำความสวยงามมาสู่โลกใบนี้นั่นเอง มาสู่ข้อที่4ค่ะ การเรียกร้องเพื่อการกุศล โดยทั่วไปแล้วค่ะเกี่ยวข้องกับความปรารถนานะคะที่จะทำให้ โลกเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นนะคะผ่านการกระทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ผ่านการกระทำส่วนตัวของเรานั่นเอง อาจเกี่ยวข้องกับการทำงานขององค์กรการกุศลหรืออาสาสมัครเพื่อจุดประสงค์ที่คุณห่วงใยค่ะ มาสู่ข้อที่5อาชีพที่เป็นผู้ประกอบการ มักเกี่ยวข้องกับความปรารถนาที่จะเริ่มต้นธุรกิจหรือสร้างสิ่งใหม่ๆอาจต้องเสี่ยงและทำงานหนักนะคะเพื่อทำให้ความฝันเป็นจริงนั่นเอง มาสู่ข้อที่6การเรียกทางจิตวิญญาณนะมักเกี่ยวข้องกับความปรารถนาที่จะเจาะลึกนะคะความเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณและสำรวจคำถามเกี่ยวกับความหมายของชีวิตนะคะ อาจเกี่ยวข้องกับการทำ สวนการศึกษาการพิจารณาเนี่ยค่ะ ก็อยู่ที่ความสนใจของแต่ละคนเนี่ยทีนี้เรามาสู่ หัวข้อหลักแล้วกันนะคะ 12 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังได้รับการเรียกทางจิตวิญญาณนะ จากประเภทต่างๆที่ได้เกริ่นไปแล้ว 6 ประเภทนะคะมีการ ทรายสัญญาณอะไรบ้างนะคะที่บอกว่าตอนนี้คุณกำลังถูกเรียกอยู่นะคะบางคนรู้สึกว่าถูกเรียกให้ใช้ชีวิต เพื่อรับใช้ค่ะในขณะที่บางคนถูกเรียกให้ทำภารกิจ เฉพาะอย่าง นะคะ นี่คือสัญญาณทั่วไปอะ บางอย่างที่บอกว่าคุณกำลังได้รับการเรียกทางจิตวิญญาณนั่นเองมาสู่ข้อที่1เลยแล้วกันนะคะ 1 กิจวัตรที่คุณปฏิบัติในแต่ละวันเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอะไรคะกิจวัตรประจำวันของคุณเริ่มเปลี่ยนเมื่อเห็นตัวเองหยิบช็อกโกแลตอันนี้ตัวอย่าง เมื่อเห็นตัวเองหยิบช็อกโกแลตหรือหลังอาหารเที่ยงค่ะมื้อเที่ยงมักจะตามมาด้วยขนมบางชนิดเสมอใช่ไหมคะเพราะนี่คือกิจวัตรประจำวันจู่ๆค่ะคุณก็เริ่มตระหนักถึง กิจวัตรประจำวันของคุณค่ะและตอนนี้คุณต้องการปรับเปลี่ยน กิจวัตรบางอย่างนะคะ หลังอาหารกลางวันแทนที่จะหยิบช็อกโกแลตสักชิ้นค่ะคุณกลับเลือกกินผลไม้แทนอะไรประมาณนี้คุณรู้สึกว่าถูกบังคับให้ทำแบบนั้น เพราะคุณเริ่มเบื่อกับนิสัยเดิมๆอะทันใดนั้นน่ะช็อกโกแลตก็ดูไม่ใช่ขนมที่น่ากินอีกต่อไปอะแต่กลายเป็นเพียง ภาระผูกพันที่น่าเบื่อที่ต้องยึดติดกับกิจวัตรเดิมๆของคุณแทน เป็นไปได้ว่านี่อาจเป็นสัญญาณนะคะว่าการเรียกร้องทางจิตวิญญาณของคุณกำลังใกล้เข้ามาซึ่งควร เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้คุณคิดทบทวนค่ะกิจวัตรประจำวันของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาสู่ข้อที่2คุณเข้าใจว่าคนอื่นๆเนี่ยกำลังพยายามนะค้นหาคำตอบชีวิตเช่นกัน เมื่อเราเด็กๆอะค่ะเมื่อตอนเราเป็นเด็กอะนะคะเรามักมีความเข้าใจผิดอะค่ะว่าผู้ใหญ่รู้ดี อยู่แล้วว่าพวกเขากำลังทำอะไรในชีวิตอะค่ะแต่ปัจจุบันเราเชื่อว่า ยิ่งใครมีประสบการณ์มากขึ้นเท่าใดอะก็จะยิ่งรู้ว่า ตนควรทำอะไรมากขึ้นเท่านั้นน่ะนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อเวลาผ่านไปเราเริ่มเข้าใจว่าข้อสันนิษฐานนั้นไม่ถูกต้องเพียงใดนะคะเมื่อเราอายุมากขึ้นน่ะเราจะตระหนักว่า ชีวิตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะและสิ่งเดียวที่ ทำได้คือพยายามหาเหตุผลน่ะค่ะ ให้กับสถานการณ์ต่างๆที่เราพบเจอนั่นเอง แม้ว่าเราจะอายุมากขึ้นใช่ไหมคะแต่เราก็ยังคงมีคำถามมากมายผุดขึ้นในใจเช่น นี่คืองานที่เหมาะสมกับฉันหรือเปล่าหรือ นี่คือคนคนหนึ่งที่ใช่สำหรับฉันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะมักจะมีคำถามผุดขึ้นมา ฉันควรทำตามความฝันของตัวเองหรือทำงานนี้ต่อไปเพราะได้เงินดีนะคะ หรือคำถามเช่นฉันกำลังทำสิ่งนี้ด้วยวิธีที่ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย เป็นการสร้างความรู้สึกถ่อมตัวและเปิดประตูให้คุณเข้าใจว่าจริงๆแล้วอะ คุณอาจถูกเรียกให้ทำอะไรในระดับจิตวิญญาณก็เป็นได้นะถ้ามีคำถามเหล่านี้ขึ้นมา ในความคิดในสมอง ประมาณนี้ก็ลองสังเกตกันดูค่ะ มาสู่ข้อที่3นะ มีความรู้สึกอย่างต่อเนื่องค่ะว่ายังมีบางสิ่งที่มันขาดหายไป คุณเคยรู้สึกเหมือนตื่นเต้นกับงานของคุณมากนะคะแต่เดี๋ยวนี้กลับรู้สึกว่ามีสิ่งที่น่าตื่นเต้น น้อยลงเรื่อยๆค่ะ วันของคุณเริ่มต้นอย่างราบรื่นนะเป็นเรื่องธรรมดาที่จะรู้สึกไม่พอใจกับชีวิตในช่วงเวลานี้ค่ะคุณจะรู้สึกตำหนิตัวเองนะคะ ในใจเมื่อกลับมาทำงานพร้อมกับถอนหายใจแรงๆ หลังจากพบว่าอะไรคะตัวเองมองไปนอกหน้าต่างอย่างว่างเปล่าเหมือนบางอย่างมันขาดหายไปในชีวิตประมาณนี้ ก็ลองสังเกตกันดูหลายคนที่ถูกกระตุ้นให้เข้ามาสู่เส้นทางการตื่นรู้ก็จะมักมีอาการเหล่านี้นะคะ หรือเพื่อนของคุณดูเหมือนจะสนุกสนานค่ะ มีเสียงหัวเราะ และพูดจาตลกใส่กันแต่คุณก็ทำได้เพียงยิ้มเท่านั้นนะคะเพื่อรักษาอะไรคะภาพลักษณ์ว่าชีวิตกำลังดำเนินไปเป็นปกตินั่นเองคุณตระหนักถึงความจริงที่ว่าคุณไม่ได้รับความเพลิดเพลินจากมัน ในระดับเดียวกับที่เคยทำมาก่อนนะคะ นี่เป็นหนึ่งในสัญญาณทั่วไปที่สุดนะคะที่บ่งบอกว่ามีคำเรียกร้องทางจิตวิญญาณที่จำเป็นต้องได้รับการตอบสนองนั่นเองค่ะ มาสู่ข้อที่4ค่ะคุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ความรู้สึกนี้อาจแสดงออกมาในรูป ของความปรารถนาที่จะเสียสละเวลาหรือความสามารถของตนเพื่อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ หรืออาจเป็นเพียงความต้องการอันแรงกล้านะคะที่จะอยู่เคียงข้างคนที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ ยากลำบากนั่นเองอะค่ะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามนะคะหากคุณพบว่าตัวเองต้องการที่จะเข้าถึงและช่วยเหลือผู้อื่นน่ะคุณควรพิจารณาว่าอันนี้เป็นเพียง ที่ที่คุณ ถูกเรียกร้องให้ทำหรือไม่นะคะ มีหลายวิธีนะคะในการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยดังนั้นน่ะหากคุณรู้สึกว่าถูกเรียกร้องให้ทำเช่นนั้นนะคะก็มีแนวโน้มว่าจะมีวิธีที่เหมาะสมกับทักษะและความสนใจของคุณนะคะให้คุณได้มีส่วนร่วมนั่นเองไม่ว่าคุณจะรู้สึก ถูกเรียกร้องให้ทำงานกับคนไร้บ้าน homeless พวกนี้หรือว่าสอนพิเศษให้กับนักเรียนที่ประสบปัญหาหรือช่วยเหลือเหยื่อของ ความรุนแรงค่ะในครอบครัวก็ยังมีโอกาสอีกนับไม่ถ้วนนะคะที่จะสร้าง ความแตกต่างในชีวิตของผู้อื่นได้ค่ะ หากคุณฟังเสียงหัวใจฟังเสียงภายในนะเชื่อมต่อตัวตนภายในให้ได้แล้วก็ คุณก็ทำตามสัญชาตญาณนะภายในของเราเองคุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมนะที่ จะส่งผลดีต่อผู้คนรอบข้างคุณได้อย่างไรนั่นเอง มาสู่ข้อที่5ค่ะ คุณมีความฝันหรือวิสัยทัศน์อันทรงพลังนะคะ นี่เป็นเรื่องจริงค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากความฝันหรือนิมิตนั้นน่ะมาพร้อมกับความรู้สึกที่แข็งแกร่งถึง บางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเองค่ะหากคุณไม่แน่ใจว่าความฝันหรือนิมิตของคุณเนี่ย มีลักษณะทางจิตวิญญาณหรือไม่นะให้ถามตัวเองค่ะว่า สิ่งเหล่านั้นน่ะสามารถให้คำแนะนำหรือชี้แจงเส้นทางชีวิตของคุณ ได้ชัดเจนขึ้น หรือไม่นะคะ ข้อความเหล่านี้ค่ะช่วยปลอบโยนนะคะหรือให้ความหวังในยาม ยากลำบากหรือไม่ ข้อความเหล่านี้เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ หรือข้อความที่คุณไม่สามารถลืมได้ง่าย ๆ หรือไม่นะคะ ถ้าคุณตอบว่าใช่อะ คำถามเหล่าเนี้ย ข้อใดข้อหนึ่งนะคะ แสดงว่ามีโอกาสที่ความฝันหรือนิมิตของคุณน่ะมีความสำคัญทางจิตวิญญาณนะคะ ก็ลองสังเกตกันดูนะคะ ขอทวนแล้วกัน ข้อความเหล่านี้ค่ะช่วยปลอบโยนหรือให้ความหวังในยามยากลำบากหรือไม่นะคะ หรือข้อความเหล่านี้ที่มันผุดขึ้นมาในความฝันของเราอะเต็มไปด้วยสัญลักษณ์หรือข้อความที่คุณไม่สามารถลืมได้ง่าย ๆ หรือไม่นะคะ ก็ลองสังเกตกันดูค่ะ หลายคนที่มีความฝันมีนิมิตอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมา แล้วมันมีบางจุดน่ะในความฝันที่เราไม่อาจลืมได้ไง ก็ลองสังเกตสายสัญญาณที่เขาส่งมาให้ก็แล้วกันนะคะ บางคนอาจจะฝันแปลกๆอย่างไปยังสถานที่ใดที่หนึ่งที่ไม่เคยไปมาก่อนก็เป็นได้ค่ะ แล้วจะมีจุดหนึ่งที่เราจำได้ในความฝันนะคะ ก็ลองสังเกตกันดูนะคะ เพื่อการลืมก็ตื่นขึ้นมาก็จดไว้อะค่ะ ในสิ่งที่เราได้รับทรายมานะคะ มาสู่ข้อที่ 6 อะค่ะ คุณสอดคล้องกันมีอยู่ทุกหนทุกแห่งสำหรับคุณหรือเปล่าคะ จะมีความสอดคล้องกันนะคะ คือความสอดคล้องกันเนี่ยมันมีอยู่ในทุกหนทุกแห่งสำหรับคุณหรือไม่ เขาเรียกว่า synchronicity นะคะ มันจะเกิดความบังเอิญที่มันไม่บังเอิญน่ะเกิดขึ้นทุกที่ที่เราไปหรือในทุกจุดหรือในช่วงเวลาในแต่ละวันนะคะ ความสอดคล้องมักจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์บังเอิญหรือความบังเอิญที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันน่ะค่ะ แม้ว่าการเชื่อมโยงนั้นไม่ชัดเจนในทันทีนะ แต่โดยปกติแล้วมักจะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นอยู่เบื้องหลังนั่นเองค่ะ คุณอาจเห็นลำดับตัวเลขเดียวกันซ้ำๆนะคะ หรือพบขนนกในตำแหน่งที่ไม่คาดคิด บางทีคุณอาจได้ยินเพลงบางเพลงทางวิทยุอยู่เรื่อยๆ หรือชื่อนั้นก็ปรากฏขึ้นในบทสนทนาอยู่เรื่อยๆอะค่ะ จงใส่ใจนะคะกับเบาะแสเหล่านี้จากจักรวาลนะ เนื่องจากอาจช่วยแนะนำคุณไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้นะคะ ปรากฏการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นเมื่อวิญญาณผู้พิทักษ์ของคุณนะคะ พยายามนะคะ ดึงดูดความสนใจของคุณและชี้นำคุณไปสู่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงในชีวิตนั่นเองอะค่ะ คุณอาจได้รับการเรียกให้เปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญหรือเริ่มต้นนะคะ เส้นทางจิตวิญญาณใหม่นั่นเอง มาสู่ข้อที่ 7 นะคะ คุณเริ่มที่จะฝันกลางวันบ่อยขึ้นนะคะ คืออะไรคะ คุณไม่แน่ใจค่ะว่ามันเริ่มต้นเมื่อใดนะคะ แต่คุณพบว่าตัวเองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าประมาณนี้ต่างๆ อยู่ในหัวของคุณอยู่เป็นประจำ ตัวอย่างเช่น คุณเริ่มเพ้อฝันถึงสิ่งที่ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรหากคุณต้องย้ายถิ่นไปยังยุโรป หรือหากคุณกลับไปเรียนเพื่อได้ปริญญาโท หรือหากคุณสมัครงานที่อยู่นอกเหนือจากสาขาของคุณนะคะ มันมีคำถามอะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะคะ อยู่ในหัว คุณพบว่าตัวเองกำลังจมอยู่กับความคิดนั่นเองอะ เมื่อความคิดของเราล่องลอยไปอะ มันมักจะพาเราไปยังสถานที่ภายในตัวเราที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนน่ะมีความปรารถนานะคะแรงกล้าที่จะบรรลุบางสิ่งบางอย่างนะคะ โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดว่ามันบ้าหรือไม่ก็ตามนะคะ คุณไม่ควรละเลยนะคะ สถานที่ที่จิตใจของคุณไปอะ เพราะมันอาจนำคุณไปสู่ที่ที่คุณต้องการเป็นได้ค่ะ ข้อที่ 8 คุณเริ่มสงสัยนะเกี่ยวกับชีวิตของคุณเองอะ คุณเริ่มคิดเกี่ยวกับชีวิตของคุณน่ะโดยทั่วไปแล้ว แล้วก็วิเคราะห์นะ วิเคราะห์การตัดสินใจที่คุณได้ทำมาจนถึงจุดนี้ค่ะ บ่อยครั้งนะคะที่เรามีแนวโน้มนะที่จะตัดสินใจโดยพิจารณาจากสิ่งที่เราเชื่อว่าครอบครัวและเพื่อนๆของเราต้องการจากเราอะค่ะ เพราะเรามั่นใจว่าคนที่เรารักจะสนับสนุนในการตัดสินใจเลือกนะคะ เสื้อผ้าหรือทำงานในด้านนี้นะคะ แล้วจึงเลือกแบบนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามอะณจุดนี้คุณเริ่มตั้งคำถามค่ะว่า เอ๊ะ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการตั้งแต่แรกหรือไม่นะคะ มันก็เป็นเช่นนั้นนะคะ หลายคนมักจะทำตามความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ แต่ไม่ได้ทำตามหัวใจตัวเองนะคะ เพื่อครอบครัวหรือเพื่อสังคมหรืออะไรใดๆก็ตามอะ ผู้คนมักถูกบังคับให้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรองถึงตนเองนะคะ หลังจากเผชิญการเรียกร้องทางจิตวิญญาณนั่นเองอะค่ะ คุณเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจอยู่ท่ามกลางผู้คนแบบนี้นะคะ ทำไมคุณถึงมีความสัมพันธ์แบบนี้ ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น และทำไมคุณถึงทำแบบนั้น อะไรประมาณนี้ค่ะ มีคำถามกับตัวเองตลอดเวลา โดยทั่วไปแล้วอะ นี่ถือเป็นขั้นตอนเริ่มต้นนะคะ ในกระบวนการค้นหาคำเรียกร้องทางจิตวิญญาณของคุณเองนั่นเองค่ะ มาสู่ข้อที่ 9 ค่ะ คุณสนใจโอกาสใหม่ๆมากกว่านะคะ คุณกำลังเริ่มคิดถึงอาชีพที่ตอนแรกดูไร้สาระสำหรับคุณนะ โดยสิ้นเชิง แม้ว่าคุณจะไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน แต่แนวคิดในการเปิดบริษัทของตัวเองไม่น่ากลัวสำหรับคุณอีกต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะ หากคุณต้องการทราบข้อมูลเชิงลึกที่ดีขึ้นเกี่ยวกับการทำงานในสาขาอื่นๆ คุณจงเปิดใจนะคะ ที่จะเข้าร่วมเวิร์กช็อปและการบรรยายที่จัดโดยบุคคลในสาขาอื่นๆนอกเหนือจากสาขาของคุณมากกว่าก็คือให้ออกไปหาข้อมูลก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ หากคุณต้องการสัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิตในต่างประเทศคุณควรเริ่มนะคะ เริ่มต้นด้วยการดูวิดีโอการเดินทางออนไลน์อะไร มันมีเยอะแยะมากมายให้เลือกดูนะคะ ความรู้อะ ความอยากรู้ที่คอยรบกวนใจเนี่ย ไม่ได้เป็นเพียงแค่การทำตามกระแสเท่านั้นนะคะ แต่อาจเป็นการเรียกร้องก็ได้ค่ะ เรียกร้องทางจิตวิญญาณที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณอยู่ก็เป็นได้นะคะ อาจจะมีใครกำลังรอให้คุณไปณจุดนั้นก็เป็นได้ค่ะ หรือตรงจุดนั้นเป็นสถานที่ที่คุณจะต้องไปทำอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคะ ลองสังเกตกันดูแล้วกันค่ะ มาสู่ข้อที่ 10 คุณรู้สึกดึงดูดต่อธรรมชาติอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะใช้เวลาในป่านะบนชายหาดหรือในสวนหลังบ้าน คุณจะรู้สึกต้องการความเชื่อมโยงกับธรรมชาติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ความรู้สึกนี้มักจะมาพร้อมกับความสงบนะคะและความเงียบราวกับว่าธรรมชาติกำลังเรียกร้องคุณอยู่นั่นเองค่ะ การเชื่อมโยงกับธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเพียงความคิดชั่ววูบเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังได้รับคำเรียกร้องทางจิตวิญญาณนะ เพราะธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลนะคะและพลังของธรรมชาติเนี่ย สามารถนำไปใช้รักษาและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อะค่ะ หากคุณรู้สึกถึงว่าถูกเรียกร้องให้เชื่อมโยงกับธรรมชาติอะการฟังคำแนะนำจากภายในนะคะ และปฏิบัติตามก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ มีหลายวิธีนะคะในการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ดังนั้นน่ะจงค้นหาวิธีที่เหมาะกับคุณนะคะ ใช้เวลาอยู่กลางแจ้งท่ามกลางธรรมชาติไตร่ตรองนะคะถึงความงดงามของธรรมชาติ หรือใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อชื่นชมโลกธรรมชาติรอบตัวคุณนะคะ การที่คุณเชื่อมโยงตัวเองกับธรรมชาติให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของตัวคุณเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ มาสู่ข้อที่ 11 นะคะ ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งอะค่ะ oneness นะคะเมื่อคุณรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียว มันจะรู้สึกถึงความเชื่อมโยงนั่นแหละค่ะว่าทุกอย่างมันมีความเชื่อมโยงกันหมดเลย นั่นหมายความว่าคุณกำลังสอดคล้องนะคะกับแรงสั่นสะเทือนของจักรวาลนั่นเอง คุณกำลังเชื่อมต่อกับจิตสำนึกที่สูงขึ้นนะคะ และเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเองค่ะ นี่คือสัญญาณนะคะที่คุณกำลังได้รับการเรียกร้องทางจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งรอบตัวนะคะ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าคุณมีจิตวิญญาณที่สอดประสานกันนะคะ เมื่อคุณมองเห็นความเชื่อมโยงของทุกสิ่งนั้นหมายความว่าคุณเปิดใจรับคำแนะนำและข้อความจากจักรวาลแล้วนั่นเองอะค่ะ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องและเดินตามคำเรียกร้องทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ มาสู่ข้อที่ 12 สัญญาณที่ 12 นะคะ รู้สึกดึงดูดอะค่ะ ให้สำรวจหัวข้อทางจิตวิญญาณ นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกเรียกให้ไปเป็นผู้นำทางศาสนาหรืออะไรทำนองนั้นนะคะ แต่สามารถบ่งบอกได้ว่าคุณมีจุดมุ่งหมายที่สูงกว่าที่จะต้องบรรลุอะค่ะ มีหลายวิธีนะคะในการสำรวจจิตวิญญาณของเราเนี่ย และไม่ได้มีวิธีใดที่ถูกหรือผิดนะคะในการทำเช่นนี้หากคุณรู้สึกว่าถูกเรียกให้ค้นคว้าหาหัวข้อจิตวิญญาณเพิ่มเติมมาซึ่งมีแหล่งข้อมูลมากมายนะคะ ที่มาช่วยเหลือหรือ support เราในการเดินทางนะคะ มีหนังสือนะคะเว็บไซต์หรือแม้แต่กระทั่งหลักสูตรออนไลน์อะที่สามารถช่วยให้คุณเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านต่างๆของจิตวิญญาณได้นั่นเอง จิตวิญญาณเนี่ยเป็นหัวข้อส่วนตัวนะ ดังนั้นน่ะการค้นหาสิ่งที่เหมาะกับคุณที่สุดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่มีวิธีใดผิดในการสำรวจจิตวิญญาณนะคะ ดังนั้นน่ะอย่ากลัวนะที่จะทดลองและค้นหาสิ่งที่ตรงกับตัวเรานั่นเองอะค่ะ ขอให้เชื่อค่ะ เชื่อสัญชาตญาณ intuition ของตัวเราเองนะ และทำตามสัญชาตญาณของคุณค่ะ เมื่อสำรวจนะคะ แนวคิดทางจิตวิญญาณที่มันแตกต่างกันออกไปอะ สัญญาณบางอย่างของการเรียกร้องทางจิตวิญญาณอาจมีลักษณะละเอียดอ่อนนะ ในขณะที่บางสัญญาณอาจเห็นได้ชัดมากนะคะ สิ่งสำคัญก็คือต้องรู้จักอะค่ะ รู้จักสังเกตอะนะคะ สัญญาณเหล่านี้และเปิดใจรับอะค่ะกับสิ่งเหล่านี้นั่นเอง การเรียกร้องทางจิตวิญญาณเนี่ยสามารถนำคุณไปสู่การเดินทางที่น่าตื่นเต้นนะคะ เพื่อค้นพบตนเองอะค่ะ และเติบโตในตนเองนะ ดังนั้นน่ะ จงคอยสังเกตนะ สิ่งใดก็ตามที่อาจจะบ่งบอกว่าคุณกำลังถูกเรียกร้องจากบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเองนะคะ ก็ลองสังเกตกันดูมันอาจเป็นเพียงแค่การจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันน่าตื่นตาตื่นใจก็เป็นได้นะคะ ในวันนี้ก็เป็นหัวข้อ 12 สัญญาณนะคะ ที่คุณอาจจะกำลังถูกเรียกทางจิตวิญญาณหรือไม่ก็ลองสังเกตกันดูนะคะ แต่บีว่าในแต่ละข้อที่ระบุมาในบทความวันนี้ค่ะ หลายท่านที่เข้ามาสู่เรื่องการตื่นรู้ก็มักจะถูกกระตุ้นด้วยสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ลองสังเกตกันดูแล้วกัน แต่สำหรับท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาก็ลองสังเกตค่ะว่าสิ่งนี้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า แล้วก็คุณกำลังได้รับเสียงกระซิบอะไรบางอย่างจากภายใน หรือกำลังถูกเรียกทางจิตวิญญาณหรือเปล่าอะนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ และขอให้จงพ้นจากพันธนาการทั้งปวงอะค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังคงติดตามรับชมรับฟังกันจะมาถึงช่วงท้ายนี้อะนะคะ ก็ใครมีคำถามมีอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้ทาง LINE แอดได้นะคะ @ ของบีค่ะ 615 BATNH นะคะ อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้ แล้วก็ลืมแจ้งพรุ่งนี้ช่วง 18.18 นาฬิกาจะมีสอนนำสมาธิเชื่อมต่อภายในนะคะ เพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งของเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าอยากรู้เรื่องการเชื่อมต่อการทำสมาธิเชื่อมภายในนะคะ ก็ท่านไหนที่ว่างก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้นะคะ เป็นสาธารณะค่ะ มีลิงก์แปะไว้ให้แล้วก็กดเข้าลิงก์มาร่วมการประชุมได้เลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงเวลา 18.18 นาฬิกาขึ้นไปนะคะ ก็จะนำโดยทางบีและก็หมอซีนะคะ ท่านใดสะดวกก็เรียนเชิญนะคะ วันนี้ก็ต้องขอไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ